ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูอุดมวิชากร หรือหลวงปู่เหมือน อินทโชโต เป็นชาวชลบุรีโดยกำเนิด นามเดิมชื่อเหมือน ถาวรวัฒนะ บิดาชื่อตึง มารดาชื่อปุ่น มารดาเป็นน้องสาวของพระครูชนโทปมคุณมุนี หรือหลวงพ่อเจียม อดีตเจ้าวาดวัดกำแพง โดยหลวงปู่เหมือนเกิดวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ปีมะเสง สมัยรัชกาลที่ห้า อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระอธิการจันทร์วัดเสม็ด เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชได้ หก พรรษา คือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกำแพง ต่อจากพระอธิการหมอนที่ได้ลาสิกขาไป ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูอุดมวิชากร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลบางปะสร้อยเขตสอง และได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌายะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นเอก หลวงพ่อเหมือนศึกษาไสยเวทวิทยาคมจากหลวงพ่อเจียมผู้เป็นลุงแห่งสำนักวัดกำแพงแห่งนี้ ท่านได้สร้างวัตถุบุคคลไว้มากมาย เป็นที่เสาะแสวงหาของชาวเมืองชลและชาวภาคตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระปิดตาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย และเหรียญรุ่นแรก ซึ่งเสาะแสวงหาบูชาได้ยากยิ่ง หลวงพ่อเหมือนเป็นพระที่มีอายุยืนยาว พูดน้อย ประพฤติดี ปฏิบัติดี สงบเสงี่ยม เรียบร้อย สุขุม เยือกเย็น มีเมตตาสูง ลูกศิษย์ลูกหามากมาย วิทยาคมทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด โชคลาภค้าขาย หลวงพ่อเหมือนท่านยังเป็นผู้คุณูปการต่อการศึกษาของลูกหลานชาวชลบุรีเป็นอย่างมาก เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนวัดกำแพง ก่อตั้งมูลนิธิพระครูอุดมวิชากร เพื่อนำดอกไม้ผลอันมาจากที่ดินรวมถึงทรัพย์สินของวัดให้การสนับสนุนการศึกษาแก่กุลบุตรกุลธิดาของเหล่าญาติโยม เป็นองค์อุปถัมภ์ยุวพุทธิกสมาคมชลบุรีมาตั้งแต่ยุคเริ่มก่อตั้ง เป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่รับหน้าที่ปลุกเสกประพรมน้ำพระพุทธมนต์ตอนปีใหม่ รวมถึงวัตถุมงคลแก่ชาวชลบุรีทุกปีมาเป็นเวลาอันยาวนาน หลวงปู่เหมือนมรณภาพด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ณ กุฏิเก่าของท่านในวัดกำแพง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี พรรษาที่ เจ็ดสิบเอ็ด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่